วิธีการทำให้การฝึกเล่นเปียโนสนุกมากๆเลยสำหรับวัยผู้ใหญ่ทำแบบนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการซ้อมหรือการแบบทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่หลีกหนีไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการซ้อมการฝึกอะไรบางอย่างมันก็แฝงมาด้วยความน่าเบื่อหน่ายเนาะหรือบางทีแค่ดูคลิปครูต้นเนี่ยก็เออเบื่อเหมือนกันเนาะแบบว่าอะไรนักหนาอะไรแบบนี้นะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเทคนิคนี้ไปนะครับจะทำให้การฝึกเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับให้เริ่มฝึกจากเพลงที่เราชอบมันจริงๆนะครับอ่าถ้าเพลงไหนเราชอบมันแล้วเนี่ยเราจะเหมือนกับไม่ค่อยเบื่อเนาะมันจะอยากเล่นได้มันจะมีความแบบว่ารู้สึกมีไฟรู้สึกมีพลังในการจะฝึกเพื่อให้เล่นเพลงนั้นๆนะครับอันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับแล้วก็เทคนิคที่สองนะครับ อันนี้จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะครับให้ลองประยุกต์ไอเพลงที่เราฝึกเนี่ยเล่นเร็วขึ้นหรือช้าลงอ่าโอเคไหมจริงๆเราอาจจะไม่ต้องแบบว่าถ้าสมมติเรายังเล่นมือซ้ายไม่ได้เราเล่นเฉพาะมือขวาก็ได้อะเดี๋ยวคุณแม่ลองทำเล่นเพลงกุหลาบเวียงพิงแบบเร็วขึ้น อ่าเมื่อกี้เล่นกุหลาบเวียงพิงช้าลงนะ เร็วขึ้นกว่านี้ อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอ่ะลองทำช้าลงช้าลงช้าลงช้าๆเลย อ่าเห็นไหมก็จะช่วยลดความน่าเบื่อลงได้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของเมโลดี้มือขวานะครับทีนี้มาถึงส่วนมือซ้ายเนาะอันนี้ก็แนะนำไว้เพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านไหนที่แบบพอเล่นสองมือได้แล้วเนี่ยจากของเดิมเราเล่นเป็นช้าใช่ไหมเราก็ลองเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนสไตล์ดูนะครับอันนี้ก็จะทำให้ไม่น่าเบื่อเลยนะครับแต่วิธีการที่หนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดนะให้เราเลือกเพลงที่เราอยากซ้อมมันจริงๆอยากเล่นมันได้จริงๆนะครับและการซ้อมมันจะเป็นเรื่องสนุกนะครับเพราะว่าเรามีโกมีเป้าหมายเป็นสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราชอบจริงๆนะครับ